ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งอบผ้า เพราะจะทำให้ผ้าและเครื่องอบเสียหายได้ รอบรู้เรื่องซักผ้า อย่าลืมกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับบีมและรายการ What Issue รายการที่จะทำให้คุณสนุกและรอบรู้ไปกับการซักผ้าค่ะ ใน EP แรกเราจะพูดถึงเรื่องการอบผ้าค่ะ ว่าผ้าชนิดไหนเนี่ยห้ามเอาเข้าเครื่องอบ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เสื้อผ้าที่ไม่ควรนำเข้าเครื่องอบนะคะ อันดับแรกเลยคือเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าคอตตอนค่ะ เนื่องจากผ้าคอตตอนเนี่ยผลิตมาจากเส้นใยธรรมชาติ เมื่อโดนความร้อนเนี่ยอาจจะทำให้ผ้าหดตัว หรือว่าเสียทรงได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรเช็คป้ายแท็กบนเสื้อก่อนเอาเข้าเครื่องอบทุกครั้งด้วยนะคะ ชุดออกกำลังกายหรือชุดว่ายน้ำเพราะว่าผ้าชนิดนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง เมื่อโดนความร้อนเนี่ยอาจจะทำให้ผ้าเสียทรงได้ ดังนั้นเนี่ยควรตากด้วยลมธรรมชาติจะดีที่สุดค่ะ ชุดหนังหรือเครื่องหนังต่างๆ หากนำเข้าเครื่องอบอาจจะทำให้เกิดรอย หรือสร้างความเสียหายให้กับเสื้อผ้าได้ค่ะ ผ้าไหมหรือชุดไหมพรม แน่นอนว่าผ้าชนิดนี้เนี่ยทำมาจากเส้นใยธรรมชาติ เมื่อนำเข้าเครื่องอบอาจจะทำให้ผ้าหดและสร้างความเสียหายได้ค่ะ เสื้อผ้าที่มีคราบน้ำมัน เมื่อนำเสื้อผ้าพวกนี้เข้าเครื่องอบ อาจจะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ และคราบน้ำมันอาจจะไปติดเสื้อผ้าตัวอื่นๆได้ด้วยค่ะ ผ้าลูกไม้ ผ้าชนิดนี้เป็นผ้าที่บอบบางมาก และเครื่องอบเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความร้อนสูง หากนำเข้าเครื่องอบ อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย และอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ เสื้อผ้าที่มีการตกแต่ง ไม่ว่าเสื้อผ้านั้นจะตกแต่งไปด้วยอะไรก็ตาม ไม่ควรนำเข้าเครื่องอบ เพราะอาจจะทำให้กาวละลายได้ค่ะ รองเท้าผ้าใบและถุงเท้า แม้จะทำจากผ้า แต่ก็ยังมีส่วนประกอบของกาวและพลาสติกด้วย เมื่อนำเอาเข้าเครื่องอบ อาจจะทำให้เกิดการละลาย และสร้างความเสียหายให้กับเครื่องอบผ้าได้ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นชนิดผ้าที่ไม่ควรนำเข้าเครื่องอบนะคะเพื่อนๆ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ควรตรวจเช็คสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อและกระเป๋ากางเกงก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย